ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคุณมาจับฉันทำไม
อยู่นิ่ง ไป ไอ้นั่งนี่ไอ้อยู่นิ่ง
ปล่อยนะ คุณเอาอะไรใส่รถฉันอะ
ถ้าแกขัดขืนจะโดนข้อหาหนักแน่ ไปถอยรถ
พี่ มานี่หน่อย
นี่มันเอาอะไรใส่ในรถฉันเนี่ย หรือว่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
มันเหมือนตำรวจจริงเหรอ
เออในหนังพี่ก็เห็นแบบนี้แหละ แกก็ใจเย็นสิ
ก็พี่ไปตีตูดมันทำไมล่ะ
แกก็อย่ามีพิรุธสิ
ใครคะ
ผมเป็นตำรวจ ช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วย
นี่พวกนี้มันเป็นตำรวจปลอมนะเนี่ย เดี๋ยวคุณอยู่นิ่งๆก่อนนะ เดี๋ยวฉันหาวิธีช่วย พี่คะ พี่คะ
แกโทรหานายไปเดี๋ยวพี่จัดการเอง ว่าไง
พี่คะ พอดี หนูร้อนนะคะ
เฮ้ย
ไอโอ๊ตกำลังเช็คของค่ะเฮีย ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ พี่มัดหนูแบบเนี้ย หนูไม่ถนัด พี่ช่วย
ไม่ต้องห่วงค่ะเฮีย ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอาเฮ้ย ไปไหนวะ กุญแจอยู่ไหนวะ โอ้ย เอาไปด้วยป่ะวะเนี่ย หายไปไหนแล้ววะ โถ่
ฮัลโหล
นี่จอดรถเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเราเป็นตำรวจถ้าไม่อยากโดนจับเข้าคุกจอดรถเดี๋ยวนี้
ฉันรู้นะว่าแกเป็นตำรวจปลอม
ฉันเป็นตำรวจจริงๆบอกให้จอดไง อยู่ที่ไหนวะ โถ่ย อยู่ไหนของมันวะเนี่ย
แกหนีไม่พ้นหรอก เดี๋ยวพวกฉันก็มาแล้ว
หุบปากไปเลยนะ คุณ นี่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผมเป็นตำรวจครับ พวกมันเป็นมิจฉาชีพ ตอนที่ผมกำลังจับพวกเขาดันเสียท่า คุณมีโทรศัพท์ไหมครับ โทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
ฉันไม่มีค่ะ อ๋อ มีโทรศัพท์อยู่ในรถ แต่แต่ฉันไม่รู้รหัส ในรถมีผู้ชายอยู่คนนึง ฉันจับมันมัดมือไว้ รหัสโทรศัพท์อะไร
ไม่บอก
เดี๋ยวคุณเฝ้าเขาแป๊บนึงนะครับ ผมไปเรียกกำลังเสริมมา คุณครับ
ครับ
ผมขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ
ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับ รีบมาที่สวนสาธารณะหนึ่งศูนย์ห้าด่วน
แกลนหาที่มากใช่ไหม
ฉันว่าพวกแกมอบตัวเถอะ คนทำผิดยังไงก็ต้องได้รับโทษ
หยุดพูดมากได้แล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เตรียมไปชดใช้กรรมในคุกได้เลย พ่อ
พ่อหนูอยากกินซาลาเปาที่พ่อทำ
อยากกินซาลาเปาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้นะ
ค่ะ
ซาลาเปามาแล้วครับลูก ไปฟ้า ไปฟ้า ลูกอยู่ไหน คุณครับ เห็นผู้หญิงสูงประมาณนี้ไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ขอบคุณครับ ไปฟ้า ลูกอยู่ไหน
ไป ลองชิมซาลาเปาร้านนี้ดูสิ อร่อยมากเลยนะ
นี่พี่ไปเอารูปนี้มาจากไหน
อ๋อ เมื่อกี้ที่หน้าร้านซาลาเปา มีลุงคนหนึ่งตามหาคนหาย เขาก็เลยให้มา มีอะไรเหรอ
นี่มันรูปไปตอนเด็ก
อะไรนะ
ไม่คิดเลย ว่าพ่อจะตามหาไปนานขนาดนี้
ในนี้มีเบอร์อยู่ ไปลองโทรดู
โทรไม่ติด
เดี๋ยวพี่ลองโทรดู ไม่เป็นไรนะปาย เดี๋ยวเราค่อยๆหาไป ยังไงสักวันเราก็ต้องหาเจอ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าพ่อปายยังมีชีวิตอยู่
ลุง ลุงมาติดประกาศอะไรที่นี่ครับ ที่นี่เขาไม่ให้ติด
ลูกลุงหายมายี่สิบปีแล้ว ลุงขอติดประกาศเด็กหายได้ไหมครับ
ตรงนี้เขาไม่ให้ติดจริงๆครับลุง ตรงนั้นเขาจะมีที่ให้ติดประกาศอยู่ครับลุง
ได้ครับ ขอบคุณพ่อหนุ่มมากเลยครับ น้ำขวดเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทครับ
คุณลุงคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ลุงเวียนหัวนิดหน่อยอะครับ
ดื่มน้ำก่อนนะคะคุณลุง
ขอบคุณหนูมากเลยครับ
ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อคงอายุพอๆกับลุงคนนี้ หนูว่าลุงไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจสุขภาพดีกว่าไหมคะ
ไปโรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะ ลุงไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกครับ
เอ่อ แต่ร่างกายสำคัญที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย คุณลุงไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหนูออกให้เองค่ะ
ขอบคุณหนูมากเลย ลุงพักสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะหายแล้วครับ นี่ตังค่าน้ำของหนูครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่น้ำขวดเดียวเอง งั้นเดี๋ยวคุณลุงนั่งพักตรงนี้นะคะ หนูต้องไปแล้ว นี่เป็นนามบัตรบริษัทหนู ตอนนี้บริษัทของหนูรับสมัครพนักงานทำความสะอาดอยู่ ถ้าคุณลุงไม่รังเกียจ ไปสมัครงานที่บริษัทหนูได้นะคะ
ขอบคุณหนูมากเลยครับ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะคุณลุง
ครับ ขอบคุณครับ
ลุงมาหาใครคะ
ลุงมาสมัครงานครับ
ท่านประธานเป็นคนแนะนำมาเหรอ
ครับ
ลุงมาสมัครเป็นตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูอธิบายงานให้เองค่ะ เชิญด้านนอกค่ะลุง ลุง นี่ลุงทำอะไรเนี่ย
ลุงขอโทษ
เรื่องเล็กแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย แล้วต่อไปลุงจะทำอะไรได้
มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังโวยวายแต่เช้า
ท่านประธาน คือ ลุงพนักงานทำความสะอาดคนใหม่ เขาทำแก้วกาแฟของท่านประธานตกแตกอะค่ะ
มันก็แตกไปแล้ว ช่างมันเถอะ คุณลุงมาทำงานวันแรก คงไม่ชินกับงาน เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะคะ ตอนเก็บก็ระวังบาดมือด้วยล่ะ
ตอนนี้ลูกสาวฉันน่าจะอายุพอๆกับแม่หนูคนนี้ละ ขอบคุณท่านประธานมากครับ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำร่วมกับบริษัทคิดใหม่ทำใหม่นะคะ เดี๋ยวท่านประธานอ่านสัญญาแล้วก็เซ็นตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ท่านประธานทานซาลาเปาอีกแล้วเหรอคะ ทำไมถึงชอบจังเลย
ฉันชอบกินตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ พ่อของฉันทำอร่อยมากเลย
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ตารางงานวันนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวตอน สิบเอ็ดโมงมีนัดพบกับประธานคิงบริษัทคิดใหม่ทำใหม่ค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงนะคะ มีนัดพบกับคุณฟลุ๊กค่ะ เอ่อ
เธอซื้อซาลาเปาไหมใช่หรอ ขอบคุณนะ
ท่านประธานคะ บีมไม่ได้ซื้อมาให้นะคะ เห็นมันวางอยู่นี่ตั้งแต่เช้าแล้ว
ซาลาเปาที่พ่อทำอร่อยที่สุด
พ่อ
วันนี้คุณดูสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ คุณหิวหรือยัง วันนี้อยากกินอะไรเหรอ
อืม ฉันอยากกินร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ตาบอดหรือไงเดินไม่ดูรถเลย เอ้า นี่คุณจะไปไหนคะ คุณไม่ต้องงงไปนะ มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมว่าไม่น่าใช่หรอกครับ
เอ้าจะลงไปทำไมเนี่ย
คุณครับ เป็นอะไรมากไหมครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ค่อยๆนะครับ ค่อยๆลงนะครับ
ขอโทษนะคะคุณ ฉันเดินไม่ระวังเอง ไม่ทราบว่า รถคุณเสียหายเยอะไหมคะ
ตาบอดงั้นเหรอ เสร็จฉัน เธอรู้ไหมรถคันนี้ราคาแพงมากเลยนะ นี่ตาบอดแล้วจะโดนมาเพ่นพ่านอีก เธอจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
อย่าแจ้งเลยนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ค่าเสียหายรถคุณเท่าไหร่คุณบอกฉันมาเลยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ ฉันมีอยู่แค่นี้ค่ะ
หนึ่งพันเนี่ยนะ เธอคิดว่าฉันเป็นขอทานเหรอยะ
ไม่เป็นไรครับ แค่คุณไม่เจ็บตรงไหนก็พอแล้ว
คุณคะ คุณรับไว้เถอะนะคะ ฉัน รู้สึกผิดจริงๆ
คุณเก็บเงินนี้ไว้เถอะครับ ทีหลังก็เดินระวังหน่อยนะครับ แล้ว นี่บ้านคุณอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมส่งคุณกลับบ้าน
คุณเติร์ด คุณจะปล่อยไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าให้ขับรถผมออกมา คุณก็ไม่เชื่อ
ก็ฉันเพิ่งออกรถใหม่ ฉันก็อยากจะใช้บ้างไง
คุณเอารถคุณไปซ่อม แล้วค่อยมาเก็บเงินที่ผม ไปครับ เดี๋ยวผมส่งคุณกลับบ้าน
นี่ คุณจะทิ้งฉันไปส่งอีบอดเนี่ยนะ งั้นเหรอ
คุณ ฉันมองเห็นแล้ว
จริงเหรอ ค่อยๆนะ
โอ๊ย
คุณไหวไหม
ข้อเท้าฉันน่าจะพลิกอะค่ะ
ไป เดี๋ยวผมส่งคุณกลับบ้าน งั้น คุณขี่หลังผมนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
อีอีมิจฉาชีพ นี่แกใช้วิธีอ่อยผู้ชาย โดยโดยการที่แกตาบอดนั่นเหรอ หรือว่า วิธีนี้จะได้ผล ไม้ไม้ คนนี้ฉันไม่เอาหรอกนะไม่ใช่สเปค หรือว่า ฉันต้องหลับตาถึงจะเหมือน
คุณครับ
คะ
มีอะไรช่วยไหมครับ เอ้าคุณคุณขอเบอร์หน่อย คุณ
ไม่ต้องตามมา
คุณครับ ขอเบอร์หน่อย คุณ